เอาวันนี้จะมาให้ดูคิ้วลายเส้นผสมงาน shading เข้าไป หรือเราจะเรียกเทคนิคนี้ว่าคิ้ว combine คิ้ว combine เนี้ยนะคะมีความพิเศษตรงที่ว่าทำเสร็จปุ๊บนะคะ ลูกค้ามีขนคิ้วด้วย บวกกับมี shading หรือว่าเหมือนมีการเขียนสีฝุ่นเบาๆ ช่วงหางคิ้วนะคะ จะทำให้คิ้วนั้นนะมันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ปกติถ้าสมมุติเราทำคิ้วลายเส้นเฉยๆใช่ไหมคะ คิ้วลายเส้นเฉยๆก็จะมีแต่ขนคิ้ว แต่มันจะให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติเกินไปสำหรับลูกค้าบางคนที่รู้สึกว่าโอ้ยทำไมมันดูธรรมชาติไปทำไมรู้สึกเหมือนแบบยังต้องเขียนคิ้วอยู่ นะ อันนี้ก็จะเป็นอีก ตัวเลือกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นคิ้ว combine นะคะ คิ้วผสมผสาน หรือว่าในฝั่งทางยุโรปเขาจะเรียกคิ้วแบบนี้ว่าคิ้ว Hybrid นะคะ คือผสมผสานสองเทคนิคเข้าไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวกูจะกลับหน้ากล้องให้ดูนิดนึงนะคะ อ่า เป็นคิ้ว combine นะคะ ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ อ๋อ โอเค คิ้วเดิมนะคะ ลูกค้า มีความ เขาเรียกว่ามีคิ้วเดิมที่มีความแดงเยอะใช่ไหมคะ คิ้วเดิมแดงเยอะนะคะ พอทำคิ้วใหม่นะคะ อยากได้เป็นคิ้วลายเส้น เห็นไหมคะ ลายเส้นที่เราเอาลงไปเนี่ยดูเหมือนเสมือนขนคิ้วจริงมากเลยเนาะนะคะ เวลาครูตรวจงานเนี่ยครูตรวจละเอียดนะคะ นี่คือไล่ เขาเรียกว่าไล่แบบ ย้อนขนเพื่อดูว่ามีจุดไหนจุดไหนไหมที่ช่องไฟไม่ละเอียด นะคะ อ่ะช่วงนี้อาจจะมีเส้นที่ต้องเติม เขาเรียกว่า ทำให้อิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็คือยัดสีเพิ่มอีกนิดนึงตรงนี้ตรงนี้นะคะ เพื่อทำให้ตรงนี้มัน มันดูมีวอลลุ่ม ส่วนใหญ่แล้วจุดพลาดมากที่สุดของของการทำงานคือบริเวณที่มันมีขนน่ะ เราจะรู้สึกว่ามันเข้มแล้ว แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราแหวกย้อนขนดูนะคะ แหวกย้อนขนดูนิดนึงเราก็จะเห็นว่าเออมันมีเส้นที่มันบางๆ ซ่อนอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ เออตรงนี้เราสามารถที่จะ ยัดสีเพิ่มได้อีก เพื่อให้เส้นมันอิ่ม นะคะ พอเส้นมันอิ่มปุ๊บเวลาลอกก็จะติดดี แต่ถ้าเกิดเส้นไม่อิ่มเวลาลอกช่วงนี้ก็จะหายไปนะคะ ช่วงนี้ช่วงนี้จะหายไป ส่วนอื่นๆสวยแล้วนะ นี่คือแบบเส้นเล็กมาก แล้วก็ช่องไฟดีงามมาก นะคะ เหมือนเสมือนคนขนคิ้วจริง นะคะ ลูกค้าทำไปก็จะรู้สึกว่าเออ แบบนี้แหละเป็นธรรมชาติ อันนี้มีการผสมผสานเทคนิค shading สีฝุ่นเข้าไปในช่วงหางเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนหางเดิมของเขาอันนี้จะต้องมีการลบนะ นะคะ ที่แดงๆอย่างนี้นะคะ กับขอบเดิมนะคะ ที่เกินทรงที่เราออกแบบ อันนี้ต้องทำการลบต่อ นะคะ โอ้ สวยงามมาก ขอดูข้างนี้นิดนึงนะคะ เวลาดูงานเราก็จะดูสองข้าง เหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้การเขี่ยด้วย ย้อนขนเพื่อดูว่าเส้นไหนเติมได้อีกไหม อันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยข้างนี้ เส้นอิ่มดีทุกอย่างอ่ะอาจจะมีนิดหน่อยตรงนี้ตรงนี้ จุดนี้ค่ะ นะคะ มันไม่ได้แหว่งนะ แต่เส้นไม่อิ่ม นะคะ ยัดสีเพิ่มอีกนิดนึงตรงจุดนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเวลาลอกปุ๊บนะคะ หายไป เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะจะพลาดตรงบริเวณที่มีขนเห็นไหมคะ ขนมันฟูแล้วมันปิดบังเราเหมือนแบบ มันทำให้เรามองผ่านๆแล้วเหมือนสมบูรณ์ดีแล้ว จริงๆแล้วเราต้องเช็ดย้อนขนนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ เวลาที่เราทำงานละเอียดรอบเติมคิ้วนี่จะเติมน้อยมากๆ แทบจะไม่แบบ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เสร็จ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราทำงานไม่ละเอียด ถ้าเราทำงานไม่ละเอียดนะคะ มันจะทำให้ เราเติมเนี่ยก็เหมือนเราทำใหม่ เนาะ โอ้ สวยงามมากนะคะ หัวคิ้วสวยฟุ้งฟูนะคะ อันเนี้ยเป็นการทำลายเส้นตามขนคิ้วที่แท้จริงเลยเห็นไหมคะ มีการรวบแล้วก็โค้งไปกับแนวของสปายนะคะ เมื่อตอนเช้าตอนครูสอนลายเส้นน่ะ มีคนถามว่า ตัวลายเส้น มีกี่แบบ แล้วเราสามารถให้ลูกค้าเลือกได้ไหม ลายเส้นที่เราจะใส่เข้าไปในขนคิ้วลูก เราต้องเป็นคนดีไซน์ลายด้วยตัวเอง เหตุผลเพราะว่า เนี่ยค่ะ แนวสปายหรือแนวขนคิ้วที่รวบเข้าไปแบบเนี้ย แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่างพี่ท่านนี้นะคะ เขาจะมีสปายแล้วรวบลงมาเจอกันตรงนี้ จุดนี้ เขาเรียกว่าแนวของสปายของเขา เห็นไหมคะ ขนคิ้วมารวมกันตรงจุดนี้ แต่บางคนกระจุกตรงนี้เนี่ย มันย้ายมาอยู่ช่วงหาง เพราะฉะนั้นเมื่อสปายมันถูกย้ายถูกเปลี่ยน มันก็จะทำต้องทำลายอีกแบบหนึ่ง ซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมลูกค้าไม่ควรจะเลือกลายนะคะ ช่างควรจะต้องเป็นคนเลือกลายให้กับลูกค้า แต่ในมุมของลูกค้านั้นสามารถที่จะเลือกได้ว่าเออเขาอยากทำคิ้วเป็นเส้น ทำคิ้วเป็นฝุ่น หรือเป็นเส้นบวกฝุ่นแบบ combine แบบนี้ อันนี้เขาสามารถที่จะ guideline ดีไซน์ร่วมกันกับเราได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือกเป็นเส้นแล้วเนี่ย ให้ช่างดีไซน์ลายด้วยตัวเอง ตามแนวขนคิ้วตามธรรมชาติของเขา แบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นแล้ว นะคะ มันจะคนละทรงนะคะ สังเกตดูนะคะ ข้างนี้กระจุกขนคิ้วของลูกค้าคนนี้นะคะ จะอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม มันรวบมาด้านบนเนาะ กระจุก กระจุกที่เยอะที่สุดหรือสีที่เข้มๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะรวบอยู่ด้านบน ส่วนอีกข้างหนึ่งกระจุกจะอยู่ตรงไหนคะ เนี่ยอยู่ตรงช่วงนี้ ช่วงทางลงด้านล่าง สองข้าง ตำแหน่งของสปายไม่เหมือนกัน ก็ทำให้การดีไซน์ขนคิ้วต่างกันได้นะคะ เราจะดูตามของจริงของข้างนั้นๆเป็นหลัก นะคะ ของจริงของข้างนั้นๆเป็นหลัก เพื่อทำให้พอเราทำเสร็จแล้วนี่ ดูธรรมชาติล้อไปกันกับขนคิ้วจริงของลูกค้าเลย